สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ๆตัวกันดีกว่าครับ เรื่องใจเย็นกับใจร้อนเนี่ยแหละ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ หลายคนคงเคยเจอหรืออาจจะเป็นเองด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ บางทีเราก็รู้สึก เอ๊ะ ภายนอกเราดูนิ่งๆนะ แต่ข้างในนี่แบบร้อนรุ่มไปหมด หรือที่เขาเรียกกันว่าเย็นนอกร้อนใน
อืมเป็นไปได้ค่ะ วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกกันดูนะคะ จากข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาว่าจริง ๆ แล้วสภาวะอารมณ์พวกนี้มันคืออะไรกันแน่
ครับผม
ทั้งในมุมจิตวิทยา หรือจากที่เราเห็นเห็นกันทั่วไป แล้วก็มีความต่างที่น่าสนใจด้วยนะ ระหว่างใจร้อนกับหัวร้อนนะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ได้ยินบ่อยมาก
เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็อาจจะได้แนวทางไปปรับใช้ หรือฝึกตัวเองให้รับมือกับอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่คนใจเย็นก่อนเลย ในทางจิตวิทยาเขามองว่าคนใจเย็นนี่เป็นแบบไหนครับ
ค่ะ ถ้ามองในเชิงจิตวิทยานะคะ คนใจเย็นเนี่ยคือคนที่มีสติรู้ตัวค่ะ
สติรู้ตัว
ใช่ค่ะ คือเขาจะรับรู้อารมณ์ตัวเองได้นะ เวลาแบบมีอะไรมากระทบให้หงุดหงิดโกรธแต่เขาจะสามารถชะลอการตอบสนองออกไปได้
อ๋อ คือไม่ปริแตกทันทีว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ มีความอดทน รอได้ หรือถ้าใช้ศัพท์ฝรั่งก็คือ cool calm แล้วก็ patient
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ต้องแยกนิดนึงนะคะ มันไม่เหมือนกับคนเก็บกดนะคะ
อ่า อันนี้สำคัญเลย ต่างกันยังไงครับ
คนเก็บกดเนี่ยคือเขาจะซ่อนความรู้สึกไปเลย อาจจะเพราะกลัวดูอ่อนแอ กลัวคนอื่นมองไม่ดี
อืมอืม
แต่คนใจเย็นคือเขารู้แหละว่ากำลังรู้สึกอะไร โกรธเสียใจ แต่เขาเลือกที่จะจัดการพฤติกรรมตัวเอง ไม่ให้มันแสดงออกไปในทางที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ เข้าใจละ คือยอมรับอารมณ์แต่ควบคุมการกระทำได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือมักจะดูเป็นคนสุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่น่าเชื่อถือ
ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามล่ะครับ คนใจร้อนนี่เป็นยังไง
คนใจร้อนก็จะตรงข้ามเลยค่ะ มักจะแสดงความหงุดหงิด โมโห หรือตัดสินใจเร็วทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น
ครับ
ซึ่งพื้นฐานมันก็มาจากความโกรธนะคะ เป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เรานี่แหละ มีไว้เพื่อเอาตัวรอด
แต่พอแสดงออกบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ดี
ใช่ค่ะ พอเป็นความใจร้อนบ่อยๆ อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย หรือทำอะไรแบบไม่รอบคอบ ประมาทไป
นึกภาพออกเลยครับ อย่างขับรถอยู่เนี่ย เห็นช่องนิดเดียว รีบปาดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย แต่บางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากตัวเราอย่างเดียวใช่ไหมครับ แบบว่ามีอะไรมากระตุ้น
แน่นอนครับ สภาพแวดล้อมนี่ตัวดีเลย อากาศร้อนๆ เสียงดังๆ ความกดดันต่างๆ เนี่ยมันกระตุ้นให้เราใจร้อนขึ้นมาได้ง่ายๆเลยครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นเสมอไป
ครับผม แล้วคำว่าใจร้อนกับหัวร้อนที่เมื่อกี้พูดถึง มันต่างกันชัดเจนยังไงครับ
อ๋อ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ คือใจร้อนเนี่ยมันจะเน้นไปที่ความรีบเร่ง อยากให้มันเสร็จเร็วๆ อยากได้เร็ว
รีบ
ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องโกรธอะไรมากมายก็ได้ เช่นแบบอยากเล่นเกมที่จบไวๆขี้เกียจรอ ก็เลยหาทางลัดทางโกง อะไรแบบนั้น
อ๋อ คือเน้นที่การกระทำ การตัดสินใจที่มันเร็ว
ประมาณนั้นครับ ส่วนหัวร้อนเนี่ยอาการมันจะชัดเจนกว่า คือเป็นเรื่องของความโกรธแบบรุนแรงเลย ขาดสติ
ๆ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้
ใช่ครับ อาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาเลย เช่น ตะคอก ด่าทอ ทำลายข้าวของ
โห แรงกว่าเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมหัวร้อนแบบนี้ บางทีมันก็มีที่มาที่ไปนะครับ อาจจะเกี่ยวกับการเลี้ยงดูสังคมรอบข้างก็ได้
อืม อืม
อย่างในซีรีส์เรื่อง Beef นะครับ ก็สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีเหมือนกันว่า ปฏิกิริยาโกรธรุนแรงแบบนั้นมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
น่าสนใจครับ มีอีกเรื่องที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนใจเย็น คือคิดว่าเขาเป็นคนเฉยๆ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อย จริง ๆ คนใจเย็นเขาก็รู้สึกนะครับ โกรธเป็นเสียใจเป็นเหมือนเราๆนี่แหละ
ครับ
แต่เขาเลือกที่จะจัดการมันด้วยความอดทน ไม่ปล่อยให้อารมณ์มันมาครอบงำการกระทำ
คือไม่ได้เฉยเมย
ไม่ใช่เลยครับ มีนักจิตวิทยาชื่อซาร่าเชนเชอร์ เขาอธิบายไว้น่าสนใจนะครับว่า สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความใจเย็นจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่ความใจร้อนอย่างเดียวนะ
อ้าว แล้วมีอะไรอีกครับ หรือละเลยปัญหาไปเลย แบบนี้ก็ไม่ใช่ความใจเย็นที่แท้จริงเหมือนกัน
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ ทีนี้ปรากฏการณ์ที่หลายคนบอกว่าเป็นกันเยอะ คือใจร้อนในคราบคนใจเย็นล่ะครับ ข้างในนี่ร้อนปุดๆเลย แต่ข้างหน้าพยายามคุมให้นิ่ง
อันนี้เจอบ่อยมากเลยค่ะ
<laughs> หรือแบบตัดสินใจเร็วมากในหัวนะ แต่ยังไม่ทำยังชะลอไว้ก่อน
ใช่ค่ะ คือข้างในอาจจะคิดไปแล้วตัดสินใจแล้ว แต่การแสดงออกมันช้าลง หรือภายนอกดูสงบ แต่ข้างในนี่วุ่นวายไปหมด
อืม
มันอาจจะเกิดจากแรงกดดันทางสังคมก็ได้นะคะ หรือความเชื่อที่ว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา
ครับ แล้วแบบนี้มันดีหรือไม่ดีครับ
จริงๆ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการมีสติ รู้เท่าทันตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร แล้วเลือกการตอบสนองที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้น
คือไม่ใช่แค่กดมันไว้เฉย
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กดทับอารมณ์อย่างเดียว ต้องรู้ตัวและเลือกวิธีแสดงออกที่สร้างสรรค์
ๆ แต่มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามักจะไม่ได้ผลเลย เวลาเห็นใครกำลังอารมณ์ขึ้นๆ แล้วเราไปบอกเขาว่า ใจเย็น
โอ้ยอันนี้จริงเลยค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ยิ่งพูดยิ่งแย่ลงนะคะเหมือนไปห้ามเขา
<laughs> ๆครับ เหมือนไปตัดสินหรือไปลดทอนความรู้สึกเขาว่า มันไม่สำคัญ ไม่ควรจะรู้สึกแบบนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะฝึกตัวเองให้ใจเย็นขึ้นล่ะคะ พอจะมีแนวทางไหม
มีค่ะ มีหลายวิธีเลย อย่างแรกที่สำคัญมากคือการพัฒนา EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์
EQ
ค่ะ เริ่มจากการหัดรู้จักอารมณ์ตัวเองก่อนเลย ว่าตอนนี้รู้สึกอะไร โกรธ กลัว เสียใจ หงุดหงิด บอกให้ถูก
ครับครับ
แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธ หรือบอกความต้องการของเราอย่างเหมาะสม ไม่ใช่ยอมไปซะทุกอย่างจนตัวเองอึดอัด
อื ม อันนี้ก็เกี่ยว
แล้วก็พยายามอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญตอนที่อารมณ์ไม่นิ่งค่ะ รอให้ใจเย็นลงก่อน ค่อยคิด ค่อยตัดสินใจ ใช้เหตุผลนำ
ค่ะ
รู้จักให้อภัยตัวเองด้วย เวลาทำอะไรพลาดไป ไม่ใช่จมอยู่กับความคิดลบๆ แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยคือ รักษาสมดุลชีวิต พักผ่อนให้พอค่ะ เหมือนเป็นการจัดการข้างในตัวเองให้มันแข็งแรงขึ้นก่อน
ใช่ค่ะ อีกแนวทางหนึ่งคือการฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ อันนี้จะเน้นที่การรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้า
ยังไงครับ
ก็คือ พยายามจับให้ได้ว่าอะไรคือตัวกระตุ้น trigger ที่ทำให้เราร้อนใจหรือหงุดหงิดขึ้นมา
หาเหตุ
ค่ะ เพราะบ่อยครั้งอารมณ์มันมาเร็วกว่าเหตุผล พอรู้ตัวกระตุ้นแล้ว ลองปรับมุมมองดู
ปรับมุมมอง
ใช่ค่ะ ลองมองจากมุมอื่น หรือหาเหตุผลในแง่ดี หรือแง่ที่เป็นกลางให้สถานการณ์นั้นๆ เช่น รถติดมากๆ อาจจะคิดว่า เออ ข้างหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุก็ได้นะ เราไม่รู้หรอก หรือเขาอาจจะมีเหตุจำเป็นจริง
อ๋อ คือไม่ด่วนตัดสินไปในแง่ลบซะทีเดียว
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายลองนึกถึงเป้าหมายใหญ่ของเราดู
เป้าหมาย
ค่ะ ว่าการที่เราจะปล่อยให้อารมณ์เสียตอนนี้เนี่ย มันคุ้มค่าไหม มันส่งผลกระทบต่อเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงหรือเปล่า
อ๋อ เช่น สมมุติว่ากำลังจะรีบไปเจอเพื่อน แต่รถติดมาก ถ้าเรามัวแต่หงุดหงิด พอไปถึงหน้าเพื่อนเราก็อาจจะยังอารมณ์ไม่ดีอยู่
ถูกต้องค่ะ บรรยากาศก็เสียไปด้วย หรืออาจจะทำให้เสียเพื่อนไปเลยก็ได้ ลองถามตัวเองว่าการแสดงความหัวเสียออกมาเนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาหรือเปล่า หรือแค่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายช้าลงด้วยความรู้สึกแย่
เป็นวิธีคิดที่ดีมากเลยครับนำไปปรับใช้ได้จริงเลย สรุปแล้วเนี่ย การทำความเข้าใจเรื่องใจเย็นใจร้อนนี่ มันก็มีหลายมุมมองซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันไม่ได้มีขาวมีดำชัดเจน การแสดงออกมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ตัวบุคคล ประสบการณ์เยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการมีสติ รู้เท่าทันตัวเองแล้วก็เลือกที่จะแสดงออกอย่างเหมาะสม สร้างสรรค์ไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นค่ะ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าการที่เราแสดงออกว่าใจเย็นทั้งๆที่ข้างในอาจจะกำลังร้อนรุ่มเนี่ย มันมีประโยชน์ในสถานการณ์แบบไหนบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วเมื่อไหร่กันที่การยอมรับหรือแสดงความร้อนในใจของเราออกมาอย่างเหมาะสม อาจจะจำเป็นหรือดีกว่าการเก็บมันไว้
ค่ะ
หรือว่าการที่เราเข้าใจความแตกต่างระหว่างใจเย็น ใจร้อน หัวร้อนมากขึ้นเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปฏิกิริยาของคนรอบข้างในชีวิตประจำวัน